ทาง King Power
ค่ะก็วันนี้ค่ะพิเศษสำหรับ King Power เลยคือเขา create มังกรสีชมพูขึ้นมาปกติภาพจำของเราก็จะเป็นมังกรสีแดงสีทองค่ะก็วันนี้หนูกับเจก็ represent King Power แล้วก็มังกรสีชมพูตัวนั้นด้วย
ครับผมแล้วก็ทาง King Power เนี่ยก็จัดงานตรุษจีนเนี่ยยาวนานถึง 13 วัน 13 คืน
3 วัน 13 คืนเลยค่ะ
ครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย
ใช่มีศิลปินวนเวียนกันมาร้องเพลงประกอบให้ฟังด้วยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่เราได้มาได้สัมผัสเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากนี่เป็นงานตรุษจีนแรกของหนูต่อให้หนูหน้าหมวยก็ตาม
ก็เดินครับงานมีการเดินขบวนแบบเหมือนเป็น
เพื่อนๆมาใช่งานเดินขบวน
ขบวนเขาเรียกว่าเชิดมังกรมั้ง
ก่อนใช่
ใช่ใช่ใช่
เชิดมังกรอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆวันนี้
เออแฟนๆก็มาให้กำลังใจกันเต็มเลยเต็มถนนเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
เหมือน
เออ
สนุก
งานโรงเรียน
เออ
สนุกดีสนุกดี
อาสาเนี่ย13 วัน 13 คืนมาที่นี่กันได้
เออ
King Power
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับงานKing Power Chinese New Year นะครับผมก็จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับผมไปอีก
ค่ะ
13 วัน 13 คืนเลยยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ King Power รางน้ำครับผม
ค่ะ
โอเคครับเป็นชุดวันนี้หวานมาก
ครับผม
ที่ถึงวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีแพลนไหมนะ
เอ้ย
ไม่ต้องมีเยอะเลย
มี 13 กุมภาเจปล่อยเพลงค่ะ
อ๋อ ฝากด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
แล้วยังไง อ่า
มันโจทย์ยากสำหรับเรามากเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
อุ้ยมันไม่หวานสักปีเลยนะ
อ้าว
ปีนี้เราหวานด้วย
เอาปีเลย
ปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
อ่ะอ่ะ
มีนัดกับเพื่อน
อ่ะอ่ะ
เพื่อนเรามา
เจจำได้
อ๋อ
ไปไงกับเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลัง
ใช่
อืม
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับโจทย์นี้แต่ว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
ผมว่าเลือก
จริงๆไม่มีมานานมากแล้ว
ร้านอาหารยากที่สุด ผมรู้สึกว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดคือการเลือกว่าจะกินอะไรดี
อะไรดีใช่ใช่ใช่
ร้านไหนดีอะไรเงี้ยยิ่งคือผมอ่ะไม่ค่อยให้อะไรเป็นแบบว่าพิเศษสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็จะไปกินข้าวกันเสมออยู่แล้วแต่ว่าแค่เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยกว่าการเลือกของหรือว่า ร้านไหนดี
ร้านไหนดี โมโหกันแล้ว
แล้วจริงๆใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องร้าน
เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเขาจะบอกว่าก็คิดมาเลยคิดไม่ออกแต่เขาจะเป็นคนทักทีหลัง
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ง่าย
ไม่มีจริง
หนูว่าไม่ค่อยอะไรก็ได้แต่ว่าจะแบบจำกัดวงไว้แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
แต่3-4 วันที่ผ่านมาคืออะไรก็ได้เหมือนกันคิดเลยอะไรก็ได้คิดเลย
จริงจริงจริง
มันเห็นคู่อื่นที่เขาหวานกันออกสื่ออะไรเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ก็น่ารักกับเขานะครับ
ใช่
แต่ของเราเน้นไปทางตลกมากกว่า
จริงๆแล้ววันนี้เจเจเดาใจต้าเหนิงถูกไหมว่าเราชอบแบบไหนเขาชอบอะไรยังไงเพราะว่าบางคนเห็นว่าเขานิ่งจนแบบ
ใช่ครับใช่ครับ ผมก็เอาจริงผมก็พยายามครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
แปลว่าไม่ได้ แปลว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
คือเขาค่อนข้างจะ
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดี
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้ดี
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเนาะเป็นช่างเลือก
ที่สุด อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาด
แล้วในฐานะต้าเหนิงเรามี
ครับผม
guideline ให้มาหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าจริงๆชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่
ระวังเรารวมกันเองกับความ
มีใครเป็นอะไรไหม
ระวังมัน
ก็หน่อยอ่ะแต่ว่าก็แบบว่า พยายามรอบคอบขึ้นค่ะ ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไว้ใจใครเลยเพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานกับคนเยอะการให้ใจมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ concern มากๆอยู่แล้วก็แค่จะพยายามจะระวัง มากขึ้นรอบคอบมากขึ้น
อืม
อย่างล่าสุดที่เจมส์เขาบอกพูดว่าได้ฟัง
อะไรนะคะ
ที่ล่าสุดอย่างที่เจมส์เขาออกไปพูดอย่าง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เจมส์เขาให้สัมภาษณ์
เป็นเคสเดียวกันมาหรือ
ครับผม ไม่เจอกันครับผม
อดีตเขาบอกว่า
คือ คนเดียวกันเหรอ
อดีตผู้จัดการของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าคือก็ อืมเรามีการออกจดหมายไปฉบับแรกก่อนถูกไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็รอ feedback จากทางเขามาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ feedback อะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องออกจดหมายร่างที่สองที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ เป็นการแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็ได้มีการเกิดคุยกันขึ้นแล้วครับผม
แต่สิ่งที่เจมส์เขามาพูดเราเคลียร์ใจไหมฮะ
อื
ยังไม่
ม
ได้ดู
เออผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับผม
แต่ว่าหมายถึงว่าหลังจากที่เราออกจากที่สองแล้วเขาออกก่อนก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว ใช่ ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเคลียร์ประมาณนึงแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์เขา
แต่ว่าที่คุยกันที่เข้าใจกันด้วยดีไหมฮะ
มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังไม่เคลียร์100%อะไรเงี้ยเพราะว่า การคุยกันมันคือการเคลียร์กันเฉพาะหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกันอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจในการโทรไปคุยเบื้องต้นก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอคิวในการที่จะนัดเจอกันแล้วก็คุยเคลียร์กัน
อันนี้ก็หมายถึงเจมส์
ใช่
คือเราจะนัดคุยกันเร็วๆนี้ไหมฮะหรือยังไงหรือว่ารอให้คดีความมันลุล่วงไปก่อน
ก็ ผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดฝั่งเรามีอะไรคืบหน้าที่แบบว่าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอกันแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนพอเคลียร์ไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคดีที่มันเพิ่มมากขึ้นให้ต้องคุยกันเรื่องนี้อีก
แต่ว่าในส่วนของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องคุยนะแต่ว่าณตอนนี้เราก็ได้มีอะไรที่ต้องทำกันอยู่อะไรเงี้ยมันเลยอาจจะยังไม่สะดวกหรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลาในการแบบนัดเจอและเคลียร์
ณตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการ part ในงานของตัวเอง
แล้ววันนี้มันกระทบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเรา
เออ
สนุกใจ
จริง
เอาจริงๆมันก็มีความลำบากใจแหละค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าพอมันเป็นเพื่อนกันมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาเราก็ลำบากใจ
ๆอืม
คิดเยอะมากๆว่าจะทำยังไงดีแต่ท้ายรู้สึกว่าเราก็ต้องทำตามสิ่งที่มันควรจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นคนผิด
ก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการการกฎหมายไปก่อนส่วนเรื่องเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีละเกม
ใช่ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณคร
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากค
ขอบคุณครับ
ับ
รับขอบคุณมากครับ